รู้ไหมครับว่าการเทรดมักถูกควบคุมด้วยสมองส่วนที่โง่เง่ามากที่สุดครับ ซึ่งเป็นส่วนสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ และหากเรายิ่งใช้เวลาในการเทรดมากเท่าไหร่ สมองส่วนนี้ก็จะชักนำการกระทำของเราได้มากขึ้นเท่านั้น สมองส่วนนี้เราเรียกกันว่า Reptilian Brain ซึ่งเป็นสมองในส่วนที่มักจะอยากได้อะไรที่ได้มาง่ายๆ และต้องการมันอย่างเร็วที่สุด
เทรดเดอร์ยุคใหม่ต้องการโบรกเกอร์ที่ทันสมัย
หืม ต้องมีความน่าเชื่อถือต่างหาก
อ๋อ โอเค
และต้องมีการป้องกันข้อมูลที่ดีด้วย เคยได้ยิน เอฟ บี เอส ไหม
แถมยังต้องมีการรักษาความปลอดภัยของบัญชีที่สุดยอดด้วยนะ
ถ้างั้นก็เชื่อถือได้ปกป้องข้อมูลดี
และรักษาความปลอดภัยของบัญชี
เทรดเดอร์ยุคใหม่ ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ต่างรู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร โบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้
เอฟ บี เอส Trader รู้ดี
ยู เอช ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สมองส่วน Reptilian นั้นเป็นสมองส่วนของสัญชาตญาณครับ ซึ่งมันไม่สามารถคิดอะไรซับซ้อนเองได้ มันจึงทำให้สมองส่วนนี้ทำตามอารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก หุนหันพลันแล่นไม่ผ่านการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบ และทำงานด้วยตัวมันเองในระดับจิตใต้สำนึก โดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัว และยากที่จะควบคุมครับ และที่สำคัญมันมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตเรากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ทำไมการเทรดรวมไปถึงกำไรที่อาจจะได้จากการเทรดจึงไปกระตุ้นสมองส่วนที่โง่เง่าที่สุดของเราครับ และพอมันได้ยินคำว่าคุณจะรวยจากการเทรดเนี่ย มันก็พร้อมที่จะตอบสนองในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ เพราะภาพในหัวมันคิดว่าตัวเองจะร่ำรวยมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลย ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสมองของเรานั้นแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆ โดยส่วนหลักๆคือ หนึ่ง Neocortex สมองชั้นตรรกะและเหตุผล ซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้ในการจำและเก็บข้อมูลต่างๆ ความรู้ แพทเทิร์น ทักษะต่างๆ ที่เราเรียนรู้จะถูกเก็บไว้ที่นี่ เราใช้สมองในส่วนนี้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ นำสิ่งที่เรียนรู้มาลงมือทำ คิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างเป็นเหตุเป็นผล สมองชั้นนี้เปรียบเสมือนนักคิดที่ยอดเยี่ยม แต่ในขณะเดียวกันนั้น มันก็ทำงานได้ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับสมองส่วนอื่นๆ เพราะหน้าที่ที่เน้นในการใช้ความคิดของตัวมันเองนี่แหละครับ ที่ทำให้มันทำงานได้ช้ากว่า สอง ตัวที่เหลือ มาถึงตัวที่สองครับ Limbic Brain สมองชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สมองชั้นนี้มักจะทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมและควบคุมอารมณ์ความรู้สึก โดยเมื่อเราพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ จะปล่อยสารเคมีบางอย่างออกมาจากร่างกายครับ และการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในร่างกายก็จะนำพาซึ่งอารมณ์และความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของเรา ซึ่งสมองส่วนนี้มักจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในช่วงเวลาสั้นๆ และช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็จะทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างรวมไปถึงความผิดพลาดอันใหญ่หลวงได้เช่นกัน ทีนี้มาถึงส่วนที่สามครับ นั่นก็คือ Reptilian Brain สมองชั้นสัตว์เลื้อยคลานที่เราจะโฟกัสในวิดีโอนี้ นี่คือสมองส่วนที่เก่าแก่และมีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานที่สุดกว่า ห้าร้อย ล้านปี และถูกพัฒนาจากสัตว์เลื้อยคลานมาสู่มนุษย์ตามลำดับครับ โดยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดคือหน้าที่หลักของสมองชั้นนี้ และมันทำงานด้วยตัวของมันเองในระดับจิตใต้สำนึก โดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัว และยากเกินกว่าที่จะควบคุมมันได้ และที่สำคัญมันมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตของเรามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่น่าแปลกใจครับคือสมองส่วนนี้มันทำงานได้เร็วกว่าสมองส่วนที่ฉลาดที่สุดด้วยครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมันทำงานเร็วกว่าสติของเรานั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างบ้างว่าสมองเหล่านี้ทำงานอย่างไรซึ่งหากเราต้องเข้าออเดอร์ครับ สมองส่วนที่ฉลาดที่ควบคุมตรรกะและเหตุผลจะถูกนำมาใช้คู่กับสมองส่วนที่ควบคุมความรู้สึกครับ และกดสมองส่วนสัญชาตญาณไว้ แต่เมื่อเราทำกำไรหรือขาดทุน สมองส่วนที่โง่ที่สุดครับ จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทันที อย่างเช่น เมื่อคุณทำกำไร สมองส่วนนี้จะแสดงออกในรูปแบบความโลภนั่นเอง ซึ่งมันจะไปกดสมองส่วนที่ฉลาดที่ใช้ควบคุมตรรกะและเหตุผล และทำให้เหตุผลของผู้เทรดนั้นลดลงครับ แต่ลองคิดในทางกลับกันครับ หากคุณเทรดขาดทุน มันจะไปกระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ และมักจะเกิดการ revenge trade ซึ่งยิ่งนานเข้าสมองส่วนนี้ก็จะยิ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าสมองส่วนนี้คิดไม่ได้ครับว่าคนที่ลงทุนด้วยการ revenge trade แล้วมีกำไรมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ และเมื่อได้ยินคำว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะรวยเร็ว สมองส่วนนี้มันก็พร้อมที่จะเชื่อแล้วก็นำพาคุณทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ เพียงเพราะว่าอยากได้มันมาง่ายๆ ทีนี้ทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องพวกนี้เพราะว่าหากเราเข้าใจหลักการทำงานของสมองของเรา เราก็มีโอกาสที่จะยับยั้งสมองส่วนนี้ได้มากขึ้นครับ และลดการสูญเสียของตัวเราเองในการเทรดของคุณผู้ฟังครับ ในวันนี้ผมกรกฎแบ็กมานขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด